สวัสดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์ก็อยู่ที่อ่าสกายวอล์กหรือว่าสะพานลอย ระหว่างอ่าสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ปุณณวิถีอ่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์มีอิหยังให้ทุกคนเบิ่งแบบศูนย์บ่เคยเห็นเนาะเป็นแบบแปลกตานิดนึงเพราะว่าศูนย์ก็ผ่านไปผ่านมาจุดนี้ประมาณสองเทื่อทุกคนก็เห็นอยู่เป็นเป็นแบบมันสะดุดตานะเพราะว่าสกายวอล์กหรือว่าสถานีอะไรก็คือแบบบ่ค่อยเห็นนั่นเองไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าเป็นอีหยังนั่นเองเนาะ ทุกคนอยู่อ่าข้างหน้าของมาศูนย์นี่เองศูนย์บ่แน่ใจว่าเป็นเครื่องอันใดนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันมันคืออะไรนั่นเอง ตามที่ศูนย์คาดว่าน่าจะเป็นอ่าเครื่องอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าคนพิการนั่นเองนี่ทุกคนก็จะมีอยู่นี่เด้อทุกคนนี่ก็จะเป็นร่างเด้อเป็นร่างของอ่าเครื่องถ้า พี พี เอฟ ซี ทะเลหัวก็เมียนมาได้เด้อว่าอันนี้เป็นเครื่องอันใดชื่อว่าชื่อว่ายังไงนั่นเองนะทุกคนนี่เป็นเครื่องแบบนี้เลยอยู่ที่อ่าทางออกประตูที่หกของสถานีปุณณวิถีนี่ก็จะมีเครื่องแบบนี้น่าจะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าคนพิการนั่นเองนะทุกคนคือแบบเจ๋งมากเลยอ่ะเจ๋งจริงนี่โอ้โหว่าเพิ่นยังใส่กันหรือบ่น่าจะยังใส่กันเนาะแต่ว่าจะใส่ก็น่าจะเรียกเจ้าหน้าที่มาจากสถานี บี ที เอส นั่นเองเจ๋งจริงๆอันนี้ก็จะมีปุ่มตามเนี่ยทุกคนจะมีปุ่มมาบังคับนี่จะเห็นว่าเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีร่างลงเป็นร่างแบบบันไดเดือนอ่าซึ่งปัจจุบันเนี่ยเพิ่นก็จะมีอ่าการตกแต่งทางอ่าทางเดินเชื่อมต่อสกายวอล์กนั่นเองก็จะมีการตกแต่งเป็นอ่ารูปปั้นมังกรเนาะซึ่งเป็นตกแต่งเข้ากับอ่า Happy Chinese New Year นั่นเองสวยงามสวยงามเลยมาครั้งนี้ก็เพิ่นจะตกแต่งไปตามงานต่างๆนั่นเองนะแต่ละห้างก็คล้ายๆกันก็จะมีอ่าผู้คนมานั่งยืนถ่ายรูปมาแบบออกกำลังกายกันกะทุกมื้อทุกวันเลยไปเดี๋ยวเราจะโอ้โหทุกคนสวยงามมากเลยมาครั้งนี้แบบตอนนี้ศูนย์ก็มาสองเวลาตอนเช้านั่นเองก็จะเป็นบรรยากาศแบบสดชื่นสดชื่นมีอ่าป่ามีภูเขาในตึกนั่นเองไปเดี๋ยวเราขึ้นไปอ่าข้างบนของอ่าอาคารของตึก True Digital Park กันเลยโอ้โหลมแรงเลยทุกคนชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นสามของอาคาร True Digital Park ทุกคนโอ้ยมาแบบมาเที่ยวไรกับแบบตื่นตาตื่นใจครั้งนั้นเลยกับตึก True Digital Park แห่งนี้ เป็นตึกที่ผู้คนธรรมดาสามารถขึ้นมาได้แบบอิสระเหมือนคนแบบทั่วไปเลยทุกคน ซูนก็ยังขึ้นมาได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นแบบเป็นห้างห้างหนึ่งหั่นแหละ ถือว่าเป็นห้างห้างหนึ่งนะทุกคน ก็จะมีคนวิ่งอยู่ที่อ่าสกายวอล์ก <laughs> ทางเดินลอยฟ้านั่นเอง ก็จะเชื่อมต่อตึกระหว่างตึกสองตึกเข้าด้วยกัน สวยงาม เดี๋ยวเราเราเดินมาดูผังนี้กัน เพราะว่าตอนน่ะซุนน่ะเดินมาผังนี้บ่ได้ เพราะเขามีงานจัดงานกัน อื้อหือ สุดยอดเลย นี่ต้นอันนี้ก็มีทุกคน บ้านซืนบ้านซูนเอิ้นต้นบอน บอนบ่ละ จะมีหลายสายพันธุ์เนาะ ซูนก็บ่ค่อยแน่ใจคือกัน แต่ว่ายืนอยู่จุดนี้ เฮาบ่เฮาบ่คือเฮาขึ้นมาตึกเลยทุกคนจั่งซี้ บ่คือแบบเฮาขึ้นแบบมาตึกแบบตึกแบบทันสมัยสุดๆนะ แต่ว่ามาเห็นแบบธรรมชาติจั่งซี้ แบบธรรมชาติปกคลุมไป แบบโอ้โห แบบสวยงามจริงๆ เหมือนเราได้อยู่แบบในป่าโรงดิบ ป่าโรงดิบ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น True Digital Park ประตูหนึ่ง เราไม่มั่นใจว่าเข้าไปได้หรือเปล่า แต่ว่าซูนจะบ่เข้าไปดีกว่า โอ้ตรงนี้ก็จะมีอ่าที่นั่งเล่น เดี๋ยวขึ้นไป ขึ้นไปเบิ่ง ซึ่งโซนนี้ซูนยังบ่ทันได้เคยขึ้นมายืนเนาะ เพราะว่ายังบ่ทันได้เคยขึ้นมาสัมผัส มื้อนี้แหละ จะพาทุกคนขึ้นมาเบิ่ง แต่ว่าจุดนี้เพิ่นยังบ่ทันให้ผู้คนขึ้นไป ไปนั่งไปชม โอ้ ทุกคน จุดน่ะ เป็นอ่า น่าจะเป็นนั่งนั่งร้านนะทุกคน แต่ว่าเขาไม่ให้ขึ้นไปนะ เป็นกระจกสวยงามเลย เป็นชั้นเป็นชั้นนะทุกคน เจ๋งจริง นี่ก็ถือว่ามา มาถ่ายคลิปรอบสองนั่นเองทุกคน เพราะว่าคลิปรอบแรกเขายังถ่ายบ่ทันได้ทั่วถึงนั่นเองเนาะ เพราะว่าเราก็มาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมาให้พี่น้องทุกคนได้เบิ่งได้ชมกัน โอ้โห ป่าในตึก ก็จะมีต้นอันนี้ทุกคน ต้นอะไรนะ ที่มันเปรี้ยวๆนะ อันนี้คือต้นอะไรทุกคน ต้นหลูหรือเปล่าเลย เข้ามาปลูก ซึ่งโซนนี้ซูนยังบ่ทันได้เคยมาเดินเด้อพี่น้อง ก็เลยถือโอกาสมาพามาเบิ่งสะอาดงามตาดี ขึ้นมาข้างบนก็บ่สามารถหลูดบุหรี่ได้นั่นเอง จะเป็นกฎระเบียบมาตรฐานของแต่ละตึกก็ว่าได้ โอ้โห ตึกใหญ่ทุกคนคอนโดแบบสูงจริงๆ โอ้โห สูง สูงจัดเลย อ๋อ เขาก็จะมีการอ่าอ๋อเขาเขามาเซ็ตกระจกกันทุกคน จะมีคนงานมาเซ็ตกระจก ลมเย็นดีขนาดเลย ขึ้นมาข้างบน สุด สุดยอดเลย มื้อนี้พาพี่น้องมาขึ้นเขาในตึกนั่นเองทุกคน เขาภูเขานั่นเอง โอ้ แบบมีแต่ต้นไม้สำหรับตอนนี้ซุนก็ขึ้นมาซันที่เพิ่นน่ะวิ่งหรือว่าเดินออกกำลังกายกันนะทุกคน แต่ว่านู่นเราเราต้องเดินไปจุดนู่น แต่ว่าแบบภาพบรรยากาศแบบปลอดโปร่งแบบสุดยอดมากๆเลยในเพนทิวทัศน์อันสวยงามคัก เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่บรรยากาศดีมากๆเลย หนาว กรุงเทพหนาว เดี๋ยวเราเบิ่งส่วนนี้กัน ส่วนนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่ง สามารถมาถ่ายรูปแบบสวยๆงามๆเก๋ๆได้เลย เป็นอ่าหลังคาที่ slope สวยงามมากๆทุกคน หลังคาโอ้โหมันเห็นแบบ slope ลงไปข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นมองเห็นแบบ แบบที่นั่งแล้วก็จะเป็นต้นไม้แบบสวยๆนี่แบบนี้ ไปเดี๋ยวเราเดินไปจุดอ่า จุดวิ่งจุดเดินกันเลย ทุกคนวิว สวยสวยงามจริงๆสุดยอดข้างบนวิวภาพบรรยากาศ นี่ทุกคนตึก มองมุมนี้อาจจะเห็นว่าตึกนี่คือน้อยแท้ แต่ว่าเป็นตึกที่หันหน้าไปทางนั้นคือตึกนี่แหละทุกคน แต่ว่าเรายืนอยู่จุดนี้มันก็เลยแบบเห็นมุมที่แบบเล็กๆเอง แต่ว่าสูง นี่ตึกนี่พอเราเดินมาจุดนี้ก็จะ จะมาฮอดแบบสกายวอล์กหรือว่าสะพาน สะพานข้ามระหว่างเฟส ตึกหนึ่งกับตึกสองนั่นเองนะทุกคนนี่สวย สวยจริง นี่แบบโอ้โหแบบสุดยอดแล้วทุกคนบรรยากาศวันนี้ ก็จะมีคนมาวิ่งเรื่อยๆแต่ว่าก็บ่หลายปานใด สุดยอดเด้ มาแล้วบ่อยากบ่อยากลงไปข้างล่างเพราะว่าข้างบนแบบค่อนข้างจะแบบ วิวบรรยากาศแบบโอ้โหสุดยอดเลยทุกคนตามที่ ทุกคนเห็นเลยก็จะมีอ่าคนมาเดินนี่ทุกคนข้างหลังก็จะมีคนมาเดินก็จะเดินอยู่เส้นนี้นั่นเองจะเดินจะเดินอยู่ เลนนี้นั่นเองนะ เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ซุนกาได้ลงมาข้างล่างของอ่าสันที่เพิ่นวิ่งเลินกันนั่นเองตัวสันข้างบนนะ ซึ่งคลิปนี้ซุนกาถือโอกาสน้อมพาทุกคนมาชมความสวยงามความทันสมัยอีกตึกหนึ่งเป็นตึก True Digital Park ซึ่ง True Digital Park นี่เฮาได้ยินชื่อแค่ว่าเป็นเครือข่ายโทรศัพท์มือถือนั่นเองบ่ฮู้ว่าก็บ่คิดเนาะว่าเพิ่นจะมาเฮ็ดแบบตึกที่แบบสวยงามอลังการตาแบบที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาแบบมีอ่าต้นไม้ประดับตามอ่า ผนังของอ่าอาคารนั่นเองแบบสวยงามมากๆเลยแต่ว่าเพิ่นก็เน้นเป็นแบบธรรมชาติซะส่วนใหญ่เลยเพราะว่า จะมีอ่าแบบ หลายอย่างเลยอยู่ที่อ่า True Digital Park บ่ว่าจะเป็น ร้านค้าต่างๆอยู่ที่อ่าชั้นข้างล่างอ่ะทุกคนก็จะมีร้านค้าแบบร้านอาหาร ก็จะมีแบบศูนย์อาหารก็มีนะทุกคนข้างล่างแต่ว่าศูนย์บ่ได้เข้าไป ก็จะเหมือนห้างทั่วๆไปเลยทุกคนก็มีแบบครบจบในห้างเดียวนั่นเองก็เป็นห้างที่ไลฟ์สไตล์มากๆเลยเข้ากับทุกเพศทุกวัยนั่นเองซึ่ง ห้างนี้ถือว่าเป็นห้างหนึ่งที่ศูนย์แบบ ประทับใจที่ได้มานั่นเอง การสุดท้ายนี้ก็ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเพื่อให้วอศูนย์ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนั่นเอง กะสุดท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องทุกท่านเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย